ไปดูในห้องดีกว่าลูก จับเบิ่งทีละลองไปจับทีละ นั่งตรงนี้ก่อนพ่อ เอารู้มันเป็นอีหยัง ปูนี่กับปูอะปูตัวน้อยๆไหม
เดี๋ยว ปู่ถ่าย
ปูในนั้นเลย
จะดูปู
มันนั้นเลย ในนั้นเลยปูในนั้นเลย ปูนู่น ดูที่ ที่กับตัวที่นู่น หมดแล้ว
ถอดทำไมใส่ไว้ ไม่ถอดลูก ใส่ไว้เขาไม่ถอด
ไป
ใส่ไปเดินตีนเปล่า
ไปเดี๋ยวไปดูทางนี้ลูก
ไปนู่นพาปู่ไปดูข้างหลัง
ไอ้เนี่ยร้อน
เออเขาเที่ยวก่อนมาเลยนะ
เที่ยวก่อนนะ <laughs> ไปไป
ว่าถึงว่า
เดี๋ยวไปชนกับเขา
ตัวบุ้งอะ ตัวบุ้ง
มามามา
เธอยังไงยังเธอเราไปปังเป็นกัวบุญ
นี่เขาจะทำที่ยื่นไปใหม่ เอ้าแล้วงวดนั้นที่ขึ้นไป ขึ้นตรงไหน
นู่น ที่สะพานจบ
ถอดรองเท้าหน่อย
ไหว้พระก่อนป่ะ
เดินก่อนก็ได้ นู่นนู่น แม่ ไป มาเดิน เดี๋ยว เดินข้างหลังต้องถอดป่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าป่ะ ไปเดินตามย่าไป ฮะ เดี๋ยวไปนำ ไปได้ป่ะ แต่มันร้อน
ร้อนเลย
แดดมันเยอะ
ไปทางร่ม
ไปนู่นดีกว่าฝั่งนู้น ร้อน เขาให้ถอดรองเท้าแล้วเราใส่มาทำไม
เออไปเถอะเดินไปเถอะร้อนตี
เราก็ต้องถือไปเลย
เออมาเถอะ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปเขาก่อน มานี่มานี่ อ้วน
เอาหนูแล้วเอาหนูแล้วเอาหนูแล้ว
หืม
หนูแล้ว
เดี๋ยว แป๊บนึง
หนูแล้วหนูแล้ว
อ๋อ
เออ อ่าไปหาที่ในห้องอ่ะ
นี่อยู่เปล่า อยู่จะไปรับ
เออ
อยู่ห้องเปล่าจะไปรับ
รถนั่งได้ เออ อืมอืม เออเออ อืมอืม
อ๋อนี่ไงเอารองเท้า
ไม่ไปรับด้วย
หืม
ไม่ไปรับด้วย
จะมาหรือเปล่าเราจะไปรับ
พรุ่งนี้3 โมง
พรุ่งนี้
เออ ไปรับเขาไปเอาของที่วัด
กูจะคนจะไปที่นู่น
ไปที่ไหน
บอกว่าจะไปอะไร
ก็ไปวัดก็ตักบาตรจะไปตอนเช้าก็ไป
อรันก็ตักบาตรแต่เช้าไม่จะทันเลย
เราก็โทรบอกตาแดงว่าอยู่อีกวันไปแล้วตี 4ไปหามันจะไปตักบาตร นู่นลิฟต์เห็นไหมนู่นนู่นนู่นลิฟต์ขึ้นข้างบนลูกไปดู
ไหน
นู่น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 ลิฟต์นู่นนู่น เออขึ้นไปนู่นสูงสุดจุดยอดนะเดินขึ้นไป
นู่น นู่นไปเลย ดูไปเลย
เดี๋ยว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 
นู่นไปเลย
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เดินกระจกมันพาชวนไปขึ้น
เดี๋ยว ไปเข้าไปกับย่าจูงหลานไปด้วยดิ โอ้โห ไม่เข้าไปละลูก
ฮะ
ไม่เข้าไปละ เนี่ยอย่าโดนมือมามือนี้ ฮะ กลัว เขาจะไปไหน นี่นี่เดี๋ยวปู่ซูมดู แล้วหนูจะไปไหน หืม
นู่น นี่แล้ว ตรงนี้ ทำไมยาก
คอยย่าก่อน
ว่า
เอาดีๆลูก เร็ว ยืน
ดูสิ
เดี๋ยว
ลงไม่ได้
ไปไหน
ลงไม่ได้
ลงไปไหน บอกว่าเดี๋ยว ตรงนู้นหนูไปยัง
ฮะ
ตรงนู้นไปมายัง
ยังไม่มา
เดี๋ยวรอย่าแป๊บ
ไป
เดี๋ยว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 
ไป
เดี๋ยว
ไปงาน
เดี๋ยว
ไปงานนะ
บอกว่ารอย่าก่อนอย่าดื้อ นั่นน่ะหลานมันไม่ยอม
บ้านอ่ะ
ไปไหนไปไหน
ไป บ้านนู่น
อ่ะไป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 
แต่เดิน ไป
โอ้ยไปไป
แต่
ไปไป ไปจะไปไหนก็ไป
บ้าน
อืม ไปเร็วๆ เดี๋ยวที่เขาใส่รองเท้าอยู่ มึงก็จะเดินอย่างเดียว นู่นน่ะเห็นปูไหมนู่นน่ะนู่นน่ะ เห็นไหม
ว่า อ่า วัดหลวงพ่อโสธร
ทะเลได้ปะ
ทะเลไม่ได้
มาได้โอเค
ครับเอาแค่หลวงพ่อโสธร เพราะถ้าไปทะเลเนี่ย
เดี๋ยว
ไปหลวงพ่อโสธรไปนี่ไม่ดีเหรอ ไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอุทยานพระพิฆเนศอ่ะ
ตรงไหน
ก็ตรงใกล้ๆกันแหละ
วัดโพงอากาศ
มีวัดโพอากาศแล้วก็วัดสมานใหญ่
แต่วัดสมานเราไปแล้วหลวงพ่อโสธรเราวันนั้นเรา
มีวัดโพงอากาศแล้วก็ วัดอะไร พระพิฆเนศองค์ดำองค์ยืน
ตอนนี้ก็คือถ้าไม่ไปนู่นก็ ไปที่มูลนิธิทำบุญลงศพ
ไปหลวงพ่อรวยต่อเปล่า ไปหลวงพ่อรวยเปล่า สระบุรีนู่นนะ
ประมาณ
เออ
เฮ้ พามาชมบรรยากาศ
นู่นเขาจะมุดนู่น
เดินไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้วะ
เดินไม่ได้เขาไม่เดิน
เขาทำไอ้นี้
แม่ก็คือ
เดี๋ยวมีถนนมาเดี๋ยว
ไม่ใช่เขาทำคลื่นกันน้ำซัด
ไป
ยายกินในนี่เหรอ ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมไป เอาใกล้ๆอ่ะบางปูใช่ไหม
ไปทางไหน
บางทีไปทางไหนก็ไป
อ้าวไปไป
นอนดีกว่าเนี่ย
หืม
อยากไป
ไปทางไหน
ไปไหนก็ไป
อ่ะเดินน
ทางเลยแยกร่างกันเลย
อะไรเรื่อง ลุงแม่
ำนู่นเดี๋ยวพาเดินลงไปหนู เดินสะพานลงไปข้างล่าง
บนเลยนะ
เร็ว
อะไรอ่ะ
ทำไมคิดว่าไม่มีบันไดเหรอ พามาชมความสวยความงามของวัดครับ
มันม่วนเลยมันม่วนเลย
หืม
มันม่วน
ไปลงป่ะ
ฮะ
ลงไปนี่ป่ะ ไปเปล่า
กลัว
กลัว กลัวอะไรลูก
ตัวเย็นอ่ะ
หืม
ตัวเย็น
กลัวเลน ใครบอกว่าเรือไม่มีน้ำแล้ววิ่งไม่ได้ครับดูครับ ไม่มีน้ำยังไปได้เลยครับ ไปนั่งเรือกันดีกว่าปะ นั่งเรือเที่ยวดีกว่า เออเขาก็พาเที่ยวนี่แหละ อุ๊บ เอาเร็ว เร็ว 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 ไปทางไหนตอนเนี้ย
ตรงนู้นอ่ะ
กลับเลยเหรอ กลับทางนี้เหรอ โอ้ มาเร็วไปเร็วไป วันนี้ไม่เดินอะไรนะ
ไม่เอากระจกไว้จิ๊บไม่มาไม่ไปหรอก
เออเอาไม่ไปก็ไม่ไป ไม่ไปก็กลับ ไปทางไหนอีกทางนี้
อันนี้
โอ้โห เอาทางนี้กับทางนี้อ่ะ ทางนี้มันร้อน เนี่ยทางนี้ร้อนเห็นน่ะ
เขาเตรียมไว้แล้วเนี่ยตักบาตร
ตลอดนี่แหละมั้ง
เนี่ยตักบาตรเนี่ยแถวยาวเหยียดเลย
ปลาไหน
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นอันได้ถ่าย เดี๋ยว เตรียมตักบาตรพรุ่งนี้แล้วครับ
ปูที่อะไรมันเข้าไปอยู่เนี่ย แต่ปูเค็มนั่นเลยเนี่ยเข้าไปไม่ได้หรอก
เขาเรียกปูแดงปูก้ามดาบ จะไปอีกเหรอทางนู้นมาแล้วไง ก็ทางนู้นเราเดินอ้อมมานู่นแล้วไง
ไม่มารับกูเลยนะไปกันเฉยเลย
ใคร
อีจิ๋ม
ทางนั้นหนูไปแล้ว ขึ้นไปแล้วไง
จะขึ้นสะพาน
ขึ้นไหวเหรอ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
แน่นะ เอาให้ย่าพาขึ้นไป เออไปไป ไม่ยอมครับยังไงก็จะต้องขึ้นให้ได้ ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป อยากขึ้นขึ้นไป <laughs> ร้อนหรือเปล่านะลูก ปู่เดินข้างล่างนะ เดี๋ยวปู่ไปทางนี้ เดี๋ยวปู่ไปข้างล่าง ถ่ายแล้ว ไหนอ้วน อ้วนยืนเนี่ย มายืนก่อน มาตรงนี้ก่อน เรามาวันน้ำแห้งนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็ตรงนี้จะพื้นที่เต็มไปด้วยน้ำ อะไรอีกอ่ะไปนู่น ทางนี้ไปเลยจะออกทางนี้เหรอ หรือจะไปทางนู้น เออมา ไปทางไหนอีกอะ ทางนู้นไปมาแล้วไง ขึ้นบนไหนอีกอะ บนไหน
อันไหน
กลับเที่ยวกันเนาะ
อาจารย์
ไปทางไหน
มาดิไม่ไปแล้วเกาะนี่แล้วลูก ออก ออก จะออกทางนู้นเหรอ
ทางนี้ไม่มีอะไรดู
ก็ไปลงออกกลับบ้านนั่นแหละ
ไปทางนี้
นี่พ่อจะไปถ่ายโทรแล้วไปถ่ายวิวที่
ทางนี้ยังไม่มี
ทางเดิมแหละที่มาตะกี้ไง
ทางนี้ หรือจะไปทางนี้
เออ มันมาแล้วมันจำได้
อ่ะไปไปไป ยอม
มันจำก็มันได้ว่ามาทางไหนทางไหน มือปูมึงดี
อืม
เห็นด้วย เฮ้ย ป้าจิ๋มมึงย่าจิ๋มบอกไม่มารับกูเลยนะ
คนจะเที่ยวไม่ต้องไปรอรับใครอะ ชนกับเขาลูก <laughs> ถ้ากลับไปบ้านมึงต้องลดได้ถึง2 โลนะมึง
เอาเรือหนูไหนอ่ะ
เหลือไปแล้ว
ไหน ทำไมเอ้
พาเจ้าอ้วนจอมกวนมาเที่ยวครับ
ย
บรรยากาศสวยมากครับ
ทำไม
อะไรอีกอะ ก็ถ่ายแล้ว
ไม่บอกเหรอ
หืม
หมูเลย
อุ้ม ไม่ใช่เรื่องอะ <laughs> อ่ะปู่จูงปู่จูง
อุ้มเลย
จูงคนละแขนกับย่า อุ้มไม่ได้ลูก นั่งรถไหม
อะไร
รถโอ้
ไหน
ใส่รองเท้านู่นจะถึงรถแล้วนู่นของกินอยู่ล่างไปเร็วไป
นี่ครับ ไปไป ก็เดินทางกลับกันครับ
เรากลับบ้านนะลูกเอาอุ้มไม่ไหว เร็วอุ้ม
เอาทางไหน
รถก็มา
มาทางนี้ทางนี้ทางนั้นรถ
หอมแก้มเดี๋ยวหอมแก้มหน่อย ไปคือบ้าเลยหยอด ไม่ได้แล้ว
ก็บอกทิดเจี๊ยบแล้วว่าเดี๋ยวจะมาวัดหงส์ทอง ทิดเจี๊ยบก็บอกแกแล้วว่าเดี๋ยวจะไปวัดพาไอ้อ้วนไปวัดหงส์ทอง
ทำไม เดี๋ยวเย็นนู่นดูที่นู่นไปไหมทะเลนู่น แล้วนู่นอ่ะทะเล เออสอง
ไปด้วย
<laughs> เออ
ไป
อืม
ไปเลย
อืม
ไปดูไหม
อืม
ไปดู
เออ
ไปดู
ไปเลย
ไม่
ไปไหนอีก
ได้เลย
อุ้ย
เดินลงไปได้เลยในทะเลเขาไม่ให้เดิน
แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย บอกดิจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปนู่น
นู่น
อ้าวเร็ว
อ่ะ
ไปไหนต่อ
ไปทะเลก็นี่แหละทะเล
แน่นะจะไปทะเล เดี๋ยวโทรถามปู่เจี๊ยบก่อน อยู่ห้องใช่ไหม
ไม่น่าจะอยู่ห้องมั้ง
ไม่ได้ไปทำงานเหรอ
นี่ตามไปพ่อมึงไป
ไปสิ เดิน มาทางนี้ดิทางนั้นร้อน ก็ไปดิ ถ้าจะไหว้ก็ไป ไม่ได้ห้ามไปเถอะ ถ้า ฮะ
ใครจะไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ ขอโชคขอลาภขอพรท่านนะ เดินทางแคล้วคลาดนะจ๊ะ ดอกไม้กับธูปพี่ชายเก็บสแกนตามกำลังนะแต่ว่าผ้าปากขอธูป
ไปไหนอีกอะ นู่นไปครับก่อน
นะคะ เดินเข้าทางนี้ยังเราจะได้ไม่ร้อนนะ
ทางไหน
เดินตรงมาได้เลยจ้า ทางนี้จะมีหลังคาให้ตลอดทางเลย ขึ้นไปไหว้ทั้งรองเท้าได้นะคะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เวลาเราขึ้นผูกข้ามแล้วค่อยถอดรองเท้าเอานะ
ไปไหน อ้าวไปเดินเดินเดี๋ยวให้รถเข้ามาก่อน
ดอกไม้กับธูปเราหยอดตามกำลังนะคะจ้ะ เดินเข้าทางนี้เราจะได้ไม่ร้อนนะ
ไป
มีหลังคาให้ตลอดทางเลย เชื่อมต่อไปถึงโบสถ์กลางน้ำนะคะเชิญจ้ะ
ดู กลับ